ห้าสิบห้าสิบมันว่าต้าจะสิบบาท ขายคือเหมือนนี้จะห้าสิบหกสิบ สิบบาทเจ็ดสิบจ้ะ ขายเรียกอาชีพขายก็เยอะ ห้าสิบจ้ะ
ไข่มดแดง ผักขาว ไข่มดแดง เห็ดผึ่ง โลละสามร้อยบ่
เห็ดเผือกโลจะบาทมั้ย
สามร้อยสามร้อย เดี๋ยวเบิ่งเอิงก่อนพี่น้อง โอ้ ตายแล้วก็มีตัวนี้ โลจะบาทครับเอิงเนี่ย
พ่อใหญ่รถจักบาท
ห้าร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบ
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโก
โอ้เจ้านี่ นี่โลจะบาทเนาะครับเนาะ โลเท่าไหร่นี่ ห้าร้อย ขีดละห้าสิบบาท
ใส่ตู้แล้วก็ไก่มั้งครับ ไก่ครับพี่ไก่
ว่าคือได้เฮ็ดปลาคอเนาะขายเป็ดขายไก่ โอ้ขายปลาคอพร้อมตัวนี้ คอบาดเฮาพี่น้อง นี่นกเขาพร้อม
เลี้ยงหัวมาเอาเด้อ
โอ้ เออ เอาไปลาบาดเฮาเอาไปลาบ
ยิ่งยากเด้อเนาะเขาไงเนาะมันแกะ
บ่มันมันสิติดอันนี้บ่ฮะ
แม่ลูกค้าส่วนใหญ่มามันมันพอดี
แม่นบ่
จังว่า
ที่เป็นบางเจ้า
บ่ใครยิงมันได้ไงเนาะ
อืม
แต่ว่าจะต้มใหม่ก็โดนเป็นบล็อกลูกค้าลูกค้าส่วนใหญ่สั่งต้มใส่น้ำแล้วลูกค้าที่ไปแกงขายก็ระหว่าง เลยบอกขวด ลูกค้าลูกค้า
โอ้มีสม สมตีนงัว ถุงยาบาทสมตีนงัวนี่ ถุงละสี่สิบสามถุงร้อยบ่ อ๋อ โอ้บักพริกขัวไม่ไหม้เลย โลจะบาทครับนี่
อร่อยห้าสิบจ้ะ
ห้าร้อยห้าสิบ
ไข่ทุกโต
ไข่สุกโตแมันบ่
แมนขั้นมาไข่นั้นสองร้อยห้าสิบ
อืม ห้าร้อยห้าสิบ
ขอบคุณมากค่ะ
อึ่งไข่โลไอ้เครื่องโลเนี่ยมันมาจากตัว
ประมาณ
เอาอะไรจ๊ะ
ห้าถึงเจ็ดตัวครับแล้วจะใส่ตัวหน่อยตัวใหญ่
อืม
ทั้งเดียวนี่ก็สี่ตัวนี่
ห้องโกกๆเซลเลย พวกนี้ใส่น้อยเนาะ ใส่น้อยโลจักบาท
ตัวนี้สองร้อยห้าสิบบ่มีไข่
อืมสองร้อยห้าสิบ
แม่น
เอาเครื่องโลไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
วันอาทิตย์จะให้อะไรแล้วเนี่ย
ตัวนึงบอก
สองร้อยห้าสิบ
โลโลเครื่องแม่
จักบาทแล้วครับ
ใช่
บ่มีไข่พี่น้องสองร้อยห้าสิบ
วันไปสั่งน้ำแข็งมาและบอก
ร้อยร้อยสามสิบบาทพี่ เขียนให้อยู่ จำให้อยู่
แปดร้อยสามสิบแม่ เอาแล้วแปดร้อยยี่สิบ
ตัวนี้เนี่ย
ตัวนี้ไข่ครับห้าร้อยห้าสิบบาท
เจ็ดร้อยพอดีจ้ะ
อืม แต่ตัวนี้โลสองร้อยห้าสิบ
แมน
โอนบอก ควรจะให้ไทยพาณิชย์สแกนเป็นบ่เหย
บัว
แม่ใช้กสิกรเลย
หา คิว อาร์โค้ดบ่เป็น
สองร้อยห้าสิบครับตัวนี้ บัวไข่ครับบัวไข่ตัวไข่สองห้าร้อยห้าสิบ
ได้แล้ว สี่ขีดเอาไหม
หอยขัว หอยขัวสี่สิบบาท หมักบก ถุงละยี่สิบ อันนี้ถุงยี่บาทครับนี่หอยอันนี้ อันนี้เขาเอิ้นหอยหยังหอยเดือเนาะ หอยเดือถุงละร้อย นี่แม่งแข้งบ่ ไอ้ถาดละร้อย ถ้วยน้อยหนึง แมงแข้ง แม่เป้ง แม่เป้งถุงละร้อย
ได้ทานได้ครับ
นี่ห้าสิบบาทครับไข่มดแดง ประมาณขีดหนึ่ง อืม มาเบิ่งปลามูนมานี่
จ้า
ปลามูนคือได้หน่อยเนาะช่วงนี้เนาะ
น้ำขึ้นน้ำลงอยู่หันละสารพัด
บ่
นั่นเด้ไปอีตูกับปลาไอ้ ปลาสูตรน่ะ ก้อย เนื้อสวยๆไปก่อน
อันนี้โลจะบาทนี่
ร้อยห้าสิบจ้า นี่
อันนี้ปลาสูตรใหญ่บ่
แม่นจ้ะ ก้อยก้อยต้มหนึ่งแซ่บ เอาจากโตคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้คิดเมนูก่อน
ก้อยแล้วเมนูปลาสูตรนี่ก็ก้อยแซ่บ
อืม
นั่นนั่นนั่น
เดี๋ยวส่งภาพให้หมู่เบิ่งเบิ่งก่อน
ลองสิบบาท
นั่นปลาเนื้ออ่อนแม่ที่รอดไปลูก
เนื้อสดสด เนื้อสดสด ใส่กรอกอีสานมั้ง
จ้า ใกล้บ้านค่ะ ร้อยเจ็ดสิบโลละร้อยเจ็ดสิบ อันนี้ใกล้บ้าน
อันนี้เป็นเอ้เป็นไส้กรอกเป็นเอ้มัม
มัมจ้า
มัมมัมเนื้อบ่ มัมเนื้อ ขายเป็นคอบ่ครับ
จ้า พ่อนพ่อนขายของ
ไก่ไก่ โอ้ เกือกไส้ครับแต่เพื่อนนี่ หลายครับพี่น้องอึ้งช่วงนี้ ช่วงนี้ก็สมปลา
ปลาหยังจ้า
ห่อเจ้าบาทครับ
สิบบาทครับมีปลาขาวปลาตองนะครับ
ห่อ ห่อละสิบ
อันนี้ปลาตองปลาขาวหมู
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวยังกลับมาก่อน วันนี้ห่อละสิบบาท
หกห่อห้าสิบ
อันนี้อันนี้แก้วมั้ย
อันนี้ปลาดุกคนปลาดุก
เนี่ยไปซื้อ
อันนี้ปลาร้าสิบบาทปลาดุกยี่สิบ
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ อึ่งครับดงอึ่งเลยมองนี้
เจ้าดึงเบิ้ง
โลเจ้าบาทครับแถวนี้
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
เออถูก
โอ้ แมน
เอาเมืองนู้นพอยังโลนึงอ่ะ
เจ้านี่สามร้อยห้าสิบครับ อันนี้อันนี้ราคาคือกันบ่
มันตายเพิ่นสิขายถูก
ตัวตายราคาเท่าไหร่ครับตัวตาย ตัวตายสามร้อย
ใครทุกตัวเลยตัวตายเพราะว่าใครหลัง้
โอ
นะครับขอพลังมือในถังอยู่หันละไอ้ถุงน้ำใหญ่อยู่หัน ครับผม สองโลสามเอาหมดครับ หมดเลยนะ
ปลาขาว ขายไหนเนาะ
โลละร้อยแปดสิบครับ
โลโลนึงวะ ปลามูนหรือปลาอย่างครับนี่ ปลามูนหรือปลาซี่
ปลา ปลาเขื่อน
ปลาปากเขื่อน โลละร้อยแปดสิบ
แต่ว่าขนาดไม่ทำ
อันนี้หมากหยังครับนี่
ผักหวาน
ลูกผักหวานบ่เอาเพชรอะไรกิน
เป็นหนึ่งก็ได้
หนึ่งหนึ่งหนึ่งแก้วบ่
ต้มลวกน้ำจิ้มแต่ว่าหนึ่งมีรสชาติว่า
โอ้
หนึ่งใส่ปลาได้อย่าง
แถวบ้านผมมันบ่มีเนาะก็เลย
หรือว่าเป็นแกง
โอ
สามขีดเท่าห้าสิบ
้ หมากผักหวาน
รสชาติเดียวกันหวานก็รสชาตินี่แหละแต่หวานมันเป็นหมาก
อันนี้ใบอันนี้หมาก
เอาหา
นี่ปลาคอ
ไหนดีครับ โอ้ยน้อย
โลจะบาทเนาะโซนนี่อึ้งเนาะ
สองร้อยห้าสิบจะพอบอกเฮ็ด
ไข่บ่
ไข่ร่วมค่ะ
ไก่มาจากอุบลครับผม
มาจากอุบล อึ่งมาจากอุบล อุบลอุบล
อุบลอุบล
ใกล้ๆกันละซั่น อันนี้อึ่งไร่นี่ราคาเท่าไหร่
สามร้อย
อึ่งไร่ราคาสองห้า
ครับบายก่อนเลยจังซี่
อืม เดี๋ยวเสียอยู่อึ่งไร่นี่ เดี๋ยวกลับมาก่อนข้าวหนึ่งอันนี้อันนี้โลสองหาเนาะ
แม่นครับ
อันนี้ราคาเท่ากันแม่นบ่
ไร่หนึ่งยางค่ะ
ผมเปลี่ยนไว้ครับราคานี่รับประกันได้
จ้าขายสามร้อย
เอาเอาครับ
โอเคสองหาจัดอึ่งจะโลอยู่
หลับแดงมาละ
โอ้ยใหญ่
มาเลย
ยังนี่ใหญ่
อันนี้นกครับนกเป็ดลูกเออกินหน่อย
เป็ด
โอ้
กินรุ่นหน่อย
เอาขอที่สิบบาทนะ แซ่บเลยเด้อ ปากข้าวลูกปากข้าวเด้อ สิบบาทสิบบาทลูกสิบบาทลูก อ่าอ่าตามราคาลูกเด้อป่าเขาหมูเขาลูกหมูสุดปีขา
ผักงามครับ
เป็นคำนี้กัน
ผักยามแรงยังได้หัวงามครับผม โซนนี้ก็จะมี โอ้อึ่งหลายครับ อันนี้เขียด เขียด อันนี้เห็ดเพิง เพิงตับเต่าโลเท่าไหร่ครับนี่ สามร้อย อู้ปลาขาวหน่อยวะ ขาวน้อย หลายครับคุณแล้ว
อย่างค่ะอยู่ใต้ต้นไม้นี่แหละค่ะ นี่รับประกันว่าไข่ค่ะ
ตัวนี้เป็นจังไดนี่ไอ้โซนนี่
โซนนี้ขีดละห้าสิบบาทแต่ว่าไข่สุดโตเลยค่ะรับประกันเลย
เรื่องนี่นะ
เบิ้งเบิ้งเขามาเบิ้งแหลกท้องดำๆตั้มๆอย่างนี้แต่ไข่เลยว่ามีแมงเมาจับโต
โอ้
ท้าให้ลองนะคะ
ขีดละห้าสิบท้าให้ลองเพิ่นว่า ท้าให้ลองไหมค่ะท้าให้ลอง
จ้า ลองได้ค่ะ มันก็ต้องเป็นน้ำกันได้ค่ะมันโตว่าไข่น้องสิกล้าขายราคานี้บ่
อืม
มันบ่ไข่น้องขายสามร้อยก็พอตัวน้องขายยังแพงแท้ เอาจากโตก็ได้ค่ะสี่โตห้าโตก็ได้ กีนูนไข่จ้าขีดละห้าสิบบาท
ค่ะอึ่งไข่ทุกตัวนะคะ
บาทไข่มดแดงก็ขีดละห้า
ไข่ทุกตัวเลย รับประกันว่าไข่ทุกตัวนะคะ ถ้าไม่ไข่ต้มแล้วเอามาคืนเลยนะคะ
ห้วยคือสร้างว่าแต่
ต้มก้อนได้จ้ะ
<laughs>
กลับมาก็ติดแม่ค่ะท่านเนี้ย
โอ้
นะ ไข่มดหวานๆเลยนะคะวันนี้ค่ะราคาไม่แพงด้วยค่ะ
อึ่งไข่อึ่งไข่ โลละห้าร้อย
จ้าอันนี้รับประกันว่าไข่
รับประกัน อันนี้บ่ไข่บ่นี่คือเต้นอยู่นี่
ไข่ได้ไข่ อันนั้นอันนั้นบ่ไข่ปานใดพี่อันนาพี่ไข่
อืมนี่บ่
เอออันนี้ก็นอกกับไข่ทุกตัว
อันนี้นอกแล้วราคาเท่าไหร่
ซ้ำกัน ขันมานอกมันสิไข่ออกเพราะว่าตัวนี้ฝนตกก่อนมันออกก่อนเนี่ยอันนั้นออกว่านเนี่ย
อืมอันนี้อันนี้เท่าไหร่ห้าบ่
หาคือกันพี่ไข่ทุกตัวซุ่มนี่เพราะว่าขันบ่เฮ็ดจังซี่มันไข่ถิ่มเสียดาย
อืม
นอกน้ำแข็งเลยพูดอ่ะตัวตัวทองก็ปั่นอึ่งมุกดาหารตัวใหญ่
อึ่งมุกดาหาร โลละห้าร้อยพี่น้องนอกน้ำแข็งมาพร้อม
บ่ผิดหวังพี่ไข่ดำปื้อๆอยู่ ไข่ทุกตัวสดทุกตัว
ไข่สุกโตครับ
รับประกันไข่พร้อม ห้าร้อยอันนั้นสี่ร้อย
อืม
อันนั้นไข่เครื่องหนึงกรรมการเครื่องหนึง
ตอนนั้นวัดเครื่องหนึงกรรมการเครื่องหนึง
เนี่ย อันเต็มห้าสิบ
เอิ้ด
อะไรจ๊ะ
บอกปากเง่าตัวนี้
นกตัวเล็กนี่ร้อยหนึ่งนกเจ้าไอ้
นกเจ้า
นกเป็ดนี่ก็ร้อยหนึ่งตัวนี้ร้อยยี่สิบอันนี้ร้อยห้าสิบจ้า
ตามใส่มัน
ไข่พ่อทุกตัวรับประกันตัวนั้นกับไข่ ให้เอาถุงให้จัก
โอ้อึ่งหลายครับช่วงนี้ โซนนี้เท่าไหร่เนาะอึ่งเนาะ
มาเด้อโลละสี่ร้อยจ้า
โซนนี้สี่ร้อย โอ้โซนนี้สี่ร้อย หลายโซนราคาบ่คือกันนี่พี่น้อง
โอ้ยออกหมด
อืม ปลาไหล ปลาไหลเท่าไหร่ครับราคานี่ ปลาไหลสามร้อย ปลาไหลสามร้อย โอ้ โซนนี้เท่าไหร่เนาะเอื้องนี่เนาะ
เออข่อยพอแล้วข่อยสิไปเอาน้ำมันมันซื่อๆคงข่อยซัดแต่เงียง
ห้าร้อยครับ เครื่องย่างหีบเจ้าบาทครับเนี่ย
อันนี้สี่สิบบาท อันนี้สามสิบครับ
โอ้
มีอยู่ยี่สิบก็มีไม่ได้สามสิบ
เอาว่าซื้อยางอีดีเนาะเจ้าพี่น้องแมว
นี่คือบรรยากาศครับพี่น้องนำมาฝากกัน ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ไปแล้วครับ ขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับผมสวัสดีครับ